สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ ISUZU V-CROSS 4x4 2023 นะฮะแล้วก็วันนี้เราจะมาทดสอบสมรรถนะนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาเป็นอะไรนะคุณลุยครับ
คือเป็นระบบป้องกันกันชนด้านหน้าครับพี่หรือว่าเรียกง่ายๆคือว่า ADAS นะครับผม
ADAS โอ้ ADAS คือตัวนี้เนี่ยมันเพิ่มตัวคือกล้องความละเอียดเป็นที่
ใช่ ใช่
3D
เป็นกระบะรายแรกของประเทศไทยนะครับที่มีระบบนี้นะครับช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ยป้องกันนะครับเกิดอุบัติเหตุได้ประมาณ
โอ้โห ครับ
20-50%
โอ้โห ตั้ง 50%
ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยเปิดความเชื่อมั่นในแบรนด์ของเรานะครับแล้วเราเนี่ยเป็นผู้นำเทคโนโลยีใหม่ๆเสมอให้กับกระบะของเรานะครับ
ฮะ ครับ ครับแล้ววันนี้เราจะมารีวิวการทำงานของตัว ADAS กันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
ไปเลยครับผมไปเลยครับ
ครับ พอเข้ามานั่งในรถแล้ว มีอะไรเพิ่มเติมบ้างครับตอนนี้
สำหรับกระบะอีซูซุของเรานะครับก็จะมีระบบ ADAS หรือเรียกง่ายๆนะครับก็คือ Magic Eye คืออะไรพี่เนกตัวนี้นะครับมันคือระบบเซ็นเซอร์หรือเป็นดวงตา
ครับผม
คนเรานะครับมันต้องมีดวงตาอยู่2ดวงนะครับโดยปกติทั่วไปแล้วนะครับมันจะมีแค่คาเมล่านะครับ 1ตัว
ครับ
ตัวนั้นยังไม่เสถียรเท่ากับของเราของเราเป็น2 เลยนะครับ2 คาเมล่าซึ่งมีความเสถียรและแม่นยำมากนะครับ
อ๋อ ครับผม ครับผม
ระบบนี้นะครับช่วยอะไรนะครับช่วยในการ ป้องกันอุบัติเหตุนะครับหรือว่าการชนนะครับ
ครับ
มันจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับอันดับแรกนะครับก็คือ blind spot blind spot นะครับก็คือมีรถมาด้านข้างนะครับก็คือจะมีการแจ้งเตือนที่ตรงกระจก
มันมีเสียงด้วยไหมครับ
มันมีเสียงครับมันมีเสียง
อ๋อมีเสียงเนาะ
นะครับ
แล้วก็มีขึ้นไฟตรงด้านข้างกระจกด้านนี้มุมซ้ายมือ
ใช่ถูกต้องครับผมพี่เนก
อ๋อ โอเค
เรายังมี stop and go นะครับ
ผม
ระบบนี้นะครับทำงานเมื่อนะครับเราต้องการที่จะล็อกความเร็วนะครับเช่นล็อกความเร็วที่80รถคันนี้นะครับมันจะป้องกันความเร็วนะครับไม่เกิน80ก็คือควบคุมความเร็วที่80นะครับ
หมายถึงว่าเราอยากจะขับในระยะทางแบบนี้ในความเร็วที่
ความเร็วเท่านี้ถูกต้องครับ
80 กิโลเมตร ก็สามารถทำได้
ครับแต่
อ๋อ
โดยทั่วไปแล้วนะครับมันจะไม่มีระบบแปรผันของเราจะมีระบบแปรผันซึ่งคืออะไรซึ่งเมื่อเราตามรถคันหน้ารถคันหน้ามีความเร็วที่ช้าลงรถคันนี้ก็จะช้าลงตามไปด้วย
อ๋อ สมมุติว่าเราตั้งไว้ที่ 80 แล้วเราวิ่งอยู่ 80 แต่คันหน้าวิ่งอยู่ 60 มันก็จะจับให้วิ่งตามคันหน้า
ถูกต้องครับพี่เนก
อ๋อ โอเค ก็คือเราก็อย่าเร็วอยู่ 60 เท่ากับคันหน้า
ถูกต้องครับ
อ๋อไปตลอด แล้วคันหน้าเบรก
คันนี้ก็จะหยุดตามด้วยครับยังใช่จะมี stop and go ด้วย
เราเบรกไหม อ๋อ โอ้ดีดีครับ อ๋อ
นะครับก็คือรถคันหน้าหยุดเมื่อใดรถเราจะหยุดตามรถคันหน้าเคลื่อนไปข้างหน้าเราก็จะเคลื่อนตาม
โดยไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
โดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
อ๋อ
จะตามไปจนกว่าจะถึงความเร็วที่เรากำหนด ในบรรดากระบะนะครับเป็นของเราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวณปัจจุบันที่มีระบบนี้นะครับ
ครับ โอ้โห น่าใช้ครับ
เทียบเท่ากับรถยุโรปเลย
โอ
นะครับ
้
ยังไม่พอนะครับที่บอกว่ามีระบบหรือดวงตา
ครับ
คาเมล่าคู่คือป้องกันการชนด้วย สมมติเราขับไปนะครับมีสิ่งตัดหน้าหรืออะไรก็ตามรถคันนี้มันจะเบรกให้ทันที
ครับ สิ่งนี้แหละที่เราจะมาทดสอบกัน
สอบกันใช่ครับผมเราไปลองกันเลยดีกว่าว่ามันจะทำงานยังไง
ครับผม ป่ะ เดี๋ยวเราทดสอบเลย
ไปเลยครับ